เนี่ยถ้าใส่เต็ม 6 ก้อนนะครับท่านผู้ชมความจุของแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับเนี่ยนะ เนี่ยไหม สบายมากเลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงการใช้งานสว่านแบตเตอรี่นั่นเองท่านผู้ชมนี่นะครับคือรุ่นนี้ นี่ รุ่นนี้เป็นของ Makita นะครับสเปคคือ 6270D 12 โวลต์นั่นเองท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่มันเสียไปนานแล้วนะครับผมก็ ตัวเก่านี่ผมมาทิ้งไปแล้วแบตเตอรี่แล้วก็ผมก็เลยดัดแปลงนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมดัดแปลงโดยการจ้ำสายไฟออกมานะครับแล้วก็ ที่ใช้งานได้อยู่นี่ แล้วก็ต่อเป็นขั้วหนีบนะครับ นะขั้วหนีบแล้วก็มาคีบแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับนี่ ก็ยังใช้งานได้อยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะนี่ ใช้งานได้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องดัดแปลงแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับรุ่นนี้คือเลิกผลิตไปนานแล้วอะไรแบตเตอรี่นี่คือ ตามร้านทั่วไปไม่มีขายแล้วนะครับก็ยังมีอยู่ในเพจออนไลน์อยู่แต่ว่าท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือลักษณะของแบตเตอรี่ของรุ่น 6270D นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญคือราคานะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมเช็คราคามาแล้วนะครับ นี่ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาทนะครับเกือบ 1,200 บาทท่านผู้ชมความจุของแบตเตอรี่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับราคาพันตีไป 1,200 ก็แล้วกันท่านผู้ชมเห็นไหมครับราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับตรงนี้ผมก็เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อแบตใหม่มานั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องชาร์จมันด้วยนะครับเครื่องชาร์จก็ราคาสูงมากนะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับก็เลยดัดแปลงมาทำแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่สะดวก นี่ท่านผู้ชม ยังไม่สะดวกนั่นเองก็ยังมีสายไฟนะครับนี่นะพลุงพลังอยู่ ผมก็เลยมีความคิดนะครับท่านผู้ชม จะหาแบตเตอรี่ก้อนเล็กมา คือนะครับอันนี้คือ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับก้อนเล็กนะครับ แล้วก็จะหาอะไรรัดนะครับนี่แล้วก็เวลาแบตหมดก็ชาร์จได้ นะครับรัดตรงนี้แต่ปัญหามันก็คือว่าท่านผู้ชมแบตเตอรี่ก้อนนี้นะ น้ำหนักประมาณ 1.2 กิโลกรัมนะครับคือค่อนข้างหนัก เวลาเนี่ยเราถือไปใช้งานนะครับปวดแขนเลยนะครับมันหนัก นะครับมันหนักมากนั่นเองท่านผู้ชม ก็ยังไม่ดีพอนะครับก็เลย มาเจอแบตเตอรี่นะครับคือแบตเตอรี่รุ่นนี้ท่านผู้ชม นี่ นะครับเป็นแบตเตอรี่18650แบตเตอรี่18650เนี่ยจะมีความจุแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับท่านผู้ชมสเปคแรงดันอยู่ที่ 3.7 โวลต์ถ้าชาร์จเต็มแล้วจะอยู่ประมาณ 4.2 โวลต์นั่นเองนะครับเฉลี่ยก็คือ 4 โวลต์นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เราก็หามา 3 ก้อนท่านผู้ชมนี่นะผมจะต่อเรียงกันนะครับนี่ นำมาต่อเรียงกันแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับก้อนละ4โวลต์นะครับต่อเรียงกันเนี่ยแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นเป็น12โวลต์นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือนี่น้ำหนักมันเบานะครับท่านผู้ชมน้ำหนักเบาอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ร่วมด้วยก็คือตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้คือรางถ่านนะครับท่านผู้ชมนี่นะรางถ่านแบตเตอรี่18650เลยนะครับใส่ได้3ก้อนพอดีเลยนะครับนี่ ก็ถ้าสมมติว่าผมใส่เข้าไปนะครับใส่ไป3ก้อนละ ซึ่งตรงนี้มันแยกอิสระกันนะครับท่านผู้ชมเราก็จะนำมาต่อจ้ำนะครับนี่ขั้วบวก ลบบวกลบนะครับต่อเรียงกันนั่นเองนะครับใส่ไป3ก้อนต่อเรียงกันให้ได้แรงดันที่12โวลต์เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนในการทำเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับผมท่านผู้ชมตรงนี้คือรางถ่านขนาด3ก้อนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่มือ2นะครับนี่ของ LG ท่านผู้ชมนะครับความจุผ่านเครื่อง test มาแล้วนะครับนี่ ก็ความจุของกระแสไฟฟ้านั่นเองประมาณ 2,140 มิลลิแอมป์นะครับผ่านเครื่อง test มาแล้วนะครับความจุกระแสนะนี่นะผมซื้อมาแล้วเขามีเครื่อง test ให้นะครับว่ามันยังอยู่ในสภาพดีอยู่นั่นเองนี่ท่านผู้ชมแต่ละก้อนนี่คือ 2,000 มิลลิแอมป์ขึ้นนะครับ นี่ ทีนี้ถ้าเราใส่นะครับ3ก้อนเนี่ยมันก็จะได้ความจุที่ 2,000 มิลลิแอมป์เฉลี่ยนะครับผมตีไป 2,000 มิลลิแอมป์ก็แล้วกันนะครับทีนี้ ผมอยากจะให้มันใช้งานได้มานานยิ่งขึ้นผมจะเพิ่มเป็น แบตเตอรี่6ก้อนนะท่านผู้ชมนะครับผมจะใช้แบตเตอรี่6ก้อน นี่ท่านผู้ชมอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับนี่แต่ละก้อนคือความจุประมาณ 2,000 ขึ้นเลยนะครับผมก็เฉลี่ยตีไป 2,000 นั่นเองท่านผู้ชม นี่นะครับ เฉลี่ยตีไป 2,000 มิลลิแอมป์นะครับผมก็จะเอามาต่อเป็น2ชุดนะครับท่านผู้ชมนี่นะถ้าต่อกันเรียงกันแบบนี้นะครับต่อเรียงกันแบบนี้นะนี่นะ บวกลบบวกลบนะครับชนกันเนี่ย นะครับชุดนี้ก็จะมีความจุของกระแสที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ12 โวลต์ชุดนี้ก็จะมีความจุที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับอยู่ที่ 12 โวลต์เหมือนกันเมื่อนำมาขนานกันหรือว่าต่อเนี่ยครับ2ชุดเนี่ย นะครับมันก็จะมีกระแสเพิ่มขึ้นแรงดันเท่าเดิมนะครับนี่นะ12 โวลต์เท่าเดิมแต่ว่าจะได้ความจุของแบตเตอรี่เนี่ยเป็น 4,000 มิลลิแอมป์นั่นเองท่านผู้ชมนะครับเหมือนกับว่าเราต่อถ่าน2ก้อนนั้นเข้าหาด้วยกันนะครับคือก้อนเดียวกันเนี่ย 2,000 บวก 2,000 ก็คือ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับแต่นี่มาต่อเพิ่มเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับเนี่ยนะก็เป็น 4,000 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม รางถ่านตรงนี้นะครับ รางถ่านตรงนี้ใส่ได้3ก้อนนะครับผมก็จะใช้2อันท่านผู้ชมนะครับ2ชุดนะครับให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่านะครับเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบนะครับบวกบวกบวกด้านเดียวกันคือเครื่องหมายบวกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ2อันเนี่ยเราหันนะครับ ชนกันเลยนะครับเนี่ยมาประกบกันนั่นเองนะครับให้ขั้วตรงกันนะครับท่านผู้ชมนี่นะบวกบวกนะครับอันนี้ก็บวกบวกนะครับเรามาประกบกันเลยท่านผู้ชมนี่นะครับ มาประกบกันแบบนี้เลยนะขั้วมันตรงนี้ ขั้วต่อสายมันอยู่ด้านล่างนะครับเอามาประกบกันแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับท่านผู้ชมจ้ำถึงกันเลยนะครับเราก็จะได้เป็นแบตเตอรี่ขนาด6ก้อนนะครับนี่ ตรงนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจ้ำมาแล้วท่านผู้ชม นะครับสังเกตนะเนี่ย อันนี้ขั้วบวกนะครับฝั่งนี้ก็คือขั้วบวกเหมือนกัน แบบนี้ นะครับแล้วก็ผมบัดกรีจ้ำขั้วเข้าหากันแล้วนะครับ นี่เวลาผมใส่เนี่ยสามารถใส่3ก้อนก็ได้ท่านผู้ชมนะครับใส่ฝั่งเดียว3ก้อนก็ได้ถ้าใส่6ก้อนก็คือได้กระแสเพิ่มขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม ตรงนี้เรามาทำถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการจ้ำสายนะครับ ตรงนี้คือเนี่ย2ก้อนนะ ด้านบนกับด้านล่างนี่คือมันจ้ำถึงกันแล้วนะครับก็มีขนาดอยู่ที่4โวลต์อยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำการต่อให้มันเป็น12โวลต์นั่นเองท่านผู้ชมในรางถ่านตรงนี้นะครับมาเลย นะครับก็ วิธีการนะครับท่านผู้ชม บวกลบบวกลบเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะวาดลงในกระดาษนะครับท่านผู้ชม นะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับถ้าลักษณะของถ่านนะครับ ถ่าน3ก้อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้4นะครับ4โวลต์4โวลต์ นะครับ สมมติว่าอันนี้คือบวกนะครับตุ่มนี้คือบวกนะครับท่านผู้ชมอันนี้บวกอันนี้บวกนี่บวกอันนี้ลบลบลบนะครับ วิธีการต่อสายนะครับท่านผู้ชม การต่อสายก็คืออย่างนี้นะครับให้เราต่อรางถ่านเนี่ยนะครับเนี่ยนะ สังเกตนะครับบวกบวกบวกนะครับเราจะต้องจ้ำสายด้านบนนะครับมาต่อตรงนี้นะครับขั้วลบนะครับนี่นะบวกก็ลบนะครับจุดที่จะเอาไปใช้งานคือตรงนี้นะครับเนี่ยนะอันนี้คือบวก12โวลต์นะครับ นะอัน กับขั้วนี้นะครับท่านผู้ชมที่เราจะต้องใช้เห็นไหมขั้วลบนะครับนี่ก็ต่อไปใช้งานนะครับอันนี้คือ12โวลต์นะครับเทียบกันนะนี่นะครับ0โวลต์นี่ นะครับตรงนี้0โวลต์กับ12โวลต์นั่นเองหลักการต่อก็ประมาณนี้นี่เหมือนกันเลยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำการบัดกรีจ้ำสายตามรูปนี้เลยท่านผู้ชมมาเลยครับ ก็ต่อตามรูปเลยท่านผู้ชมนี่นะครับผมหันขึ้นแบบนี้นะอันนี้คือขั้วบวกนะครับนี่นะต่อจากขั้ว แบตเตอรี่อันล่างนี่นะครับรูปแรกนะครับก้อนแรกนี้เลยนะครับ นี่นะใช้สายสีแดงท่านผู้ชมนะครับ บัดกรีเลยนะครับนี่ นะครับบัดกรีแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ได้ละนะครับนี่นะเราก็เดินสายมาอ้อมมาด้านข้างนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องรัดตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่เกะกะนั่นเองอ้อมมาด้านข้างนะครับเอามาต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ ก้อนที่2ก็คือก้อนกลางนั่นเองท่านผู้ชมนะขั้วลบเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับผมก็หันตรงนี้ขึ้นนะครับ นี่นะ นี่ มาต่อตรงนี้เลยนะครับ ก็เราก็ทำการบัดกรีที่สายไฟก่อนนะครับท่านผู้ชมมันจะได้เดี๋ยวเราจะได้จำได้ง่ายนั่นเอง นี่นะบัดกรีที่สายไฟก่อน เนี่ย นะครับเมื่อบัดกรีสายไฟแล้วนะครับก็เอามาจ้ำตรงนี้เลย นะครับกะสายให้มันพอดีท่านผู้ชม นี่นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชม นะครับนี่ ตอนนี้เราต่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่นะครับก้อนแรกนะครับมาเข้าก้อนที่2ตรงกลางนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จ้ำจาก ขั้วบวกของก้อนตรงกลางนะครับแบตเตอรี่ตรงกลางนะครับมาเข้าตรงด้านล่างของก้อนที่3นะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ผมก็หงายขึ้นแบบนี้นะครับก่อนอื่นผมจะบัดกรีตรงสายไฟก่อนนั่นเองนะครับเพื่อให้มันนะครับง่าย ในการจ้ำนั่นเองท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนั่นเอง นะครับนี่นะผมก็จ้ำตรงนี้เลยท่านผู้ชม ตรงก้อนตรงกลางนะครับ เสร็จแล้ว นี่นะครับ นี่ เอามาเข้าด้านล่างขั้วลบของก้อนที่3ท่านผู้ชมนะครับเดินมาตรงนี้นะครับนี่เก็บสายมาตรงนี้ สายไฟพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมตัดสายนี่นะครับ พอดีเลยนะครับ บัดกรีที่สายไฟก่อนนั่นเอง ก็ นี่นะครับ กีเลย นี่ท่านผู้ชมนะครับ ผมต่อตามรูปตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะครับทีนี้ถ้าผมใส่ไปก็คือว่า เราจะเอาแรงดันตรงนี้นะครับขั้วบวกไหนเอ่ยนะครับ ขั้วบวกก็คือด้านนี้ขั้วบวกนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือขั้วลบนะครับเนี่ยนะนี่ เดี๋ยวเราก็จะจ้ำจุดใช้งานต่อเข้าสว่านนั่นเองนะครับสองขั้วนี้นะครับ12โวลต์นั่นเอง เดี๋ยวลองดูก็ได้นะท่านผู้ชมนะครับใส่ไปเลยนะครับ ผมใส่ไปเลยนะครับ นี่ เพื่อเป็นการเทสว่าเราต่อถูกด้านหรือไม่นะครับต่อถูกขั้วหรือไม่นะครับท่านผู้ชม การใส่ก็ใส่ให้มันแบบว่า ให้ถูกขั้วนะครับท่านผู้ชมนะครับใส่ให้ถูกขั้วนะ นี่นะ โอเคนะครับผมก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดแรงดันไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่า มันได้12โวลต์จริงหรือไม่นะครับนี่ ก็ผมใช้มิเตอร์ซันว่ารุ่นนี้นะครับ ปรับไปที่แรงดันไฟฟ้านะครับย่าน50โวลต์นะครับนี่นะท่านผู้ชม นี่50โวลต์ ถ้าแรงดันไฟฟ้า12โวลต์มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ12โวลต์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดู อันนี้คือขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบนะครับ วัดเลยนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับ บวกตรงนี้นะครับนี่นะ กับขั้วลบนี่ปุ๊บผิดขั้วนะครับเดี๋ยวนะ บวกตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้ผมต่อด้านนี้ นะครับ อันนี้คือขั้วบวกนะครับอันนี้คือขั้วลบใช่ท่านผู้ชมนะครับ ขั้วบวกขั้วลบ นี่นะ นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ขึ้นประมาณ12โวลต์แล้วนะครับ เนี่ยนะ สังเกตเลข10ตรงนี้นะ10 11 12นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มก็จะประมาณ10เกือบ13โวลต์นั่นแหละครับผม นี่ แสดงว่าตรงนี้นะครับ จ้ำสายไฟถูกแล้วนะครับได้12โวลต์ ถ้าผมเอามาใส่นะครับ นี่มาใส่เพิ่มอีก3ก้อนนะครับ เราก็จะได้ความจุของกระแสไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตาม พิกัดหรือว่าตามสเปคของแบตเตอรี่18650นั่นเองนะผู้ชมนะครับถ้าก้อนละ 2,000 นะครับก็จะเพิ่มเป็น 4,000 นั่นเองนะครับความจุของแบตเตอรี่ ครับผมท่านผู้ชมทีนี้เมื่อเราจ้ำสายตรงรางฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ นับ ผมจะต้องใช้แจ็คตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ เพื่อจ้ำนะครับเพื่อเนี่ยจ้ำแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเอาแจ็คแบบนี้นะแล้วก็ผมจะมีแจ็คตัวผู้กับแจ็คตัวเมียนั่นเองนะครับนี่นะครับตรงนี้จะจ้ำจากแบตเตอรี่มาส่วนตัวนี้นะครับผมจะนำไปยึดติดกับตัวสว่านเพื่อให้ง่ายในการนะครับถอดออกนะครับนี่นะเสียบ นะเวลาเราจะต่อเข้าก็เสียบเข้าไปนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่นั่นเองเราก็จ้ำมาเลยนะท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือขั้วบวกนะครับนี่นะ ข้างในมันก็จะมีนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับนี่นะสำหรับแจ็คนะรูด้านในนะครับท่านผู้ชมนะรูด้านในคือขั้วบวกส่วนด้านนอกนี่คือขั้วลบนั่นเองนะครับ ก็ผมจ้ำออกมาแล้วนะเป็นสายสีแดงกับสายสีดำนะครับก็ตรงนี้นะครับ นะ จ้ำสายขั้วลบมาก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชมนะครับตรงนี้คือขั้วลบนะ ด้านล่างคือขั้วลบครับผม นี่ออกสายไปแล้วนะครับสายยาวไปหน่อยนึงก็ตัดนะครับ บัดกรีนะครับท่านผู้ชม บัดกรีแล้วนะครับผมก็จ้ำขั้วลบก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ ง่ายๆเลยนะครับจ้ำขั้วลบเสร็จแล้ว นะครับทีนี้ก็นี่เดินสายมาทางนี้นะครับ ส่วนขั้วบวกนะครับท่านผู้ชม นะครับขั้วบวกก็นี่นะครับสายมันอาจจะยาวไปแล้วก็กะสายให้มัน นะครับ ไม่รุ่มร่ามไม่ให้ยาวเกินไปก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะตัดเลย นี่ นะครับก็จ้ำขั้วบวกนั่นเอง ก็บัดกรีตรงสายไฟก่อนท่านผู้ชม นี่ นะครับบัดกรีสายไฟแล้ว ผมก็นี่นะครับ อันนี้คือขั้วบวกนะท่านผู้ชมนะครับเราก็จ้ำเลยนะ นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้นะครับ ชุดแบตเตอรี่นะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับผมก็เลย หากล่องมานะครับท่านผู้ชมนี่นะเป็นกล่องแล้วมีฝาครอบปิดแบบนี้นะ ผมก็จะนะครับนำสว่านนะครับมายึดติดกับกล่องนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะครับเพื่อ นี่นะครับสำหรับใส่แบตเตอรี่ด้วยท่านผู้ชมมันจะได้ดูดีนะครับนี่นะ จะได้ปิดมิดชิดด้วยแล้วก็เวลาใช้งานก็จะได้สะดวกนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ ไอตัวแจ็คตัวเมียนี้นะครับก็จะยึดติดกับกล่องไปเลย เราก็ทำเลยนะครับผมนี่ ส่วนตัวนี้นะครับสายไฟเนี่ยผมตัดเลยนะครับ แต่ไม่ต้องบัดกรีทุบแดงขั้วก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จ้ำตรงนี้เลยนะครับเข้ากับ แจ็คตัวนั้นนี่ท่านผู้ชมนะครับเห็นนะ นี่ท่านผู้ชมนะครับ ผมก็จะเอามาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ ก็จะยึดติดประมาณนี้นะครับ ก็จะเจาะรูยึดนะครับท่านผู้ชม นะเจาะรูเลยนะครับยึดตรงนี้เลยนะนี่นะครับ นี่ผมก็จะเจาะตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ทะแยงมุมนะครับ2ตัวท่านผู้ชมนะครับ นี่ทะลุแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็ลองผมใช้น็อตหัวจมนะครับนี่นะความยาวประมาณ น่าจะประมาณ4เซนนะครับนี่นะ ลองดูก่อนนะครับใส่เข้าไปนี่ นี่ก็ไม่ต้องใส่แหวนก็ได้นะครับหรือว่าใส่ดี ตรงนี้มันพื้นเอียงนะไม่ต้องใส่แหวนก็ได้ท่านผู้ชม นะครับลองดู นี่ ลองดูนะครับยึดน็อตไปก่อนนะครับเพื่อจะได้เจาะอีกรูนึงไม่พลาด นะครับนี่ผมใส่น็อตเข้าไปก่อน เพื่อให้ง่ายในการเจาะรูอีกรูนึงครับมันจะได้ไม่ พลาดนั่นเอง นี่นะครับ นี่ก็หันมาด้านนี้บ้างนะครับ ทำการเจาะนะครับ นี่ตรงนี้ทะแยงมุมตรงนี้เลยท่านผู้ชม เนี่ยทะลุแล้วท่านผู้ชม นะครับก็ลองขันน็อตดูว่าใส่ได้ตรงตำแหน่งหรือไม่ นี่ ทีนี้เราก็ทำการต่อสายเลยท่านผู้ชมบัดกรีสายเข้ากับขั้วแจ็คตัวเมียนะครับนี่นะ นี่ นะครับสายนี่ผมเหลือไปแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ เราก็จุดต่อสายนะ ถ้าแจ็คในลักษณะนี้นะท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้คือขั้วบวกนะครับซ้ายมือเลยครับเนี่ยนะถ้าแจ็คในลักษณะนี้นะเป็นแจ็ค12โวลต์แบบนี้นะ ซ้ายมือตัวนี้คือขั้วบวกนะครับอันนี้เราจ้ำกันเลยนะเป็นขั้วลบได้เลยนะครับนี่นะสองอันเนี้ย เป็นขั้วลบได้เลยนะครับนี่นะผมเอามาบีบให้มันใกล้ๆกันเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจ้ำถึงกันนะครับ นี่นะครับ โอเคนะประมาณนี้ก็ได้ละ บัดกรีตรงที่ว่าขั้วต่อสายตรงนี้นะครับให้มันมีตะกรวดติดก่อนนะครับจะได้บัดกรีง่ายนะครับสายไฟท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับนี่ นะง่ายๆเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับมีตะกั่วติดแล้ว ทีนี้เราก็ปอกสายตรงสายไฟนะครับของเดิมของสว่านเลยก็จำขั้วให้ได้นะครับท่านผู้ชม สายไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับก็จำให้ได้เท่านั้นเอง นะผมปอกสายเลย สายเดิมเลยนะครับสายเดิมที่ว่า ผมทำการ modify ดัดแปลงจ้ำมาตั้งแต่แรกนะครับ นี่ ผมบัดกรีเลยนะครับ บัดกรีให้ตะกั่วมันติดก่อนนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราบัดกรีจำนวนจะได้ง่าย นะท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ นะครับก็บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ ขั้วบวกขั้วลบตามที่เรา mark ไว้เลยนะครับ นี่คือขั้วลบ นี่เสร็จละ นี่ ก็อันนี้คือขั้วบวกท่านผู้ชม สายมาต่อไหม ท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มีสายมันโผล่มาหน่อยนึง ผมบัดกรีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทำการยึดน็อตเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ลักษณะสายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จัดสายให้มันอยู่ตรง ตำแหน่ง center ตรงกลางเข้าไปนะครับนี่นะนี่ ประกบแล้วนะครับ ทำการยึดน็อตเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ ลองใส่แหวนดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรบ้าง จะเกะกะไหมถ้าใส่แหวนเข้าไป มันเอียงหน่อยนึง ใส่แหวนก็ได้นะครับใส่แหวนไป หรือว่าตรงนี้จะใส่ นี่นะครับ ใส่แหวนไปตัวหนึ่งอีแปะ นี่นะครับ ก็ล็อกน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ มาล็อก เนี่ยครับขันน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เราจ่อไว้นั่นเอง นะ ก็ให้มันตรงรูนะครับเข้ารูเดิม ผมลองแหวนไว้หนึ่งตัวนะครับ ใส่น็อตตัวเมียเข้าไป นี่ นะ พอดีเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใช้ประแจ L นะครับผม นะประแจ L หมุนนะครับล็อก นี่ ก็ ตรงนี้ก็ถือว่านะครับยึดกล่องเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้แจ็คก็พร้อมแล้วทีนี้นะครับ ขั้นตอนการประกอบใช้งานนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมก็จะเอาแบตเตอรี่นะครับ นี่ท่านผู้ชมผมก็จะเอาแบตเตอรี่นะครับประกอบใส่ในรางถ่านเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ประกอบให้ตรงขั้วนะครับอันนี้ ขั้วบวกนะครับบวกบวกเลยท่านผู้ชมนี่ นะครับใส่เข้าไป นี่กดเข้าไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรียบๆนี่คือขั้วลบนะครับอันนี้ที่มีรอยหยักตรงนี้นะครับ ขั้วบวกนั่นเองนะครับใส่เข้าไป นี่ใส่ง่ายๆเลยท่านผู้ชม อันนี้คือขั้วลบนะครับใส่เข้าไป นี่นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองเลยนะครับ3ก้อนไปก่อนท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ ใส่เข้าไปนะครับประมาณนี้แล้วก็เสียบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ตรงขั้ว แจ็คตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยนะนี่ เสียบเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ก็จับเท่านั้นเอง ฝาครอบท่านผู้ชมนะครับ เป็นฝาครอบปิดไว้นะครับตรงนี้น็อตนี่เราก็ ขันไว้2ตัวก็ได้นะครับจะได้ง่ายนะครับเวลาเปลี่ยนแบตนั่นเอง นี่แค่นี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับเราปิดครอบให้มันนี่นะครับอาจจะ ปิดฝาครอบทะแยงมุมก็พอนะครับ2ตัวนี่แต่ตรงนี้ก็ ผมจะ สาธิตให้ท่านผู้ชมนะครับนี่นะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมผมลองเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่ท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ใช้งานได้ปกติเลยท่านผู้ชม สบายมากเลยนะครับเพราะว่า ใช้แบตเตอรี่นะครับความจุกระแสนี่คือ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ใช้งานนะครับแรงเหมือนเดิมเหมือนผมคีบแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับลูกใหญ่นั่นเลยนะครับนี่นะความแรงนี่ได้เลย นะครับทีนี้บางคนอาจจะสงสัยนะครับสมมติว่าถ้าแบตมันหมดเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแบตหมดเราก็ถอดออกมาเลยนะครับ นี่ นะครับถอดออกมาเลยท่านผู้ชมนะครับถอดแจ็คก่อนนี่นะ นี่แล้วก็แบตมานะครับ เราก็ แบตตรงนี้นะครับเราสามารถถอดออกไปชาร์จได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ ถอดแบตออกมาชาร์จเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ นะ ซึ่ง สำหรับแบตเตอรี่18650นะครับมันก็จะมีเครื่องชาร์จ แบบนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะ นี่สามารถชาร์จได้4ก้อนเลยนะครับ นี่ ก็เอามาชาร์จนะครับท่านผู้ชมใส่ไปนะครับตามขั้วเลยนะครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกหันไปทางโน้นนะครับขั้วลบหันไปทางโน้นมันชาร์จได้ทีละ4ก้อนท่านผู้ชมนี่ นะครับ ผมเอามาอีกก้อนหนึ่ง นะครับ ดูนะ ก็เอามาชาร์จนะครับรอให้มันเต็มเท่านั้นเองนะครับ นี่ถอดออกมาชาร์จแบตนะตอนนี้นะครับกำลังเช็คอยู่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณนะครับ 75% ท่านผู้ชม สังเกตนะครับประมาณ 75% นี่ นะครับถ้าเต็มนี่คือมันจะไม่กระพริบแล้วนะครับเต็ม4ขีดเลยท่านผู้ชม ไหม นี่ ก็มีที่ชาร์จนั่นเองนะครับแล้วเวลาเรา จะไปทำงานนะครับจะเอาไปใช้งานเนี่ยเราก็ชาร์จแบตหลายๆก้อนเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ แบตเตอรี่18650นี่ผมมีหลายก้อนเลยนะครับแล้วก็ชาร์จให้เต็มนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ เวลาชุดไหนที่มันหมดเราก็เอามาชาร์จไว้นะครับเตรียมตัวชาร์จไว้นี่ นะครับทีนี้เราก็เอามาใส่เลยท่านผู้ชม ใส่ให้ตรงขั้วนะครับนี่ถ้ามีรอยหยักนี่คือขั้วบวก อันนี้เรียบๆคือขั้วลบใส่ให้ตรงเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ ทีนี้ผมจะลองเลยนะครับสลับไปเลย สีไหนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงขั้วเท่านั้นเองนี่ นะครับ นะ บวกอยู่ด้านบนนะครับ คือแต่ละก้อนนี่ความจุนี่ประมาณ 2,000 ขึ้นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยถ้าใส่เต็ม6ก้อนนะครับท่านผู้ชมความจุจะอยู่ที่ประมาณ ความจุของแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับเนี่ยนะ นี่ ใส่ full option เลยนะครับตอนนี้4 6 ทั้ง6ก้อนเลยก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ลองดูนะครับ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะ นี่ใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมเสียบเลย นะครับเมื่อเสียบแล้วนะครับปิดฝาครอบ นะ นี่ ตรงนี้เราไม่ต้อง ขันน็อตปิดฝาปิดนะไม่ต้องใส่4ตัวก็ได้นะครับ แค่2ตัวก็พอนะครับผม นี่ท่านผู้ชมนะครับ เราปิดฝาครอบนะขันยึดน็อตแค่2ตัวก็พอทีนี้ก็ เนี่ยไม่หนักนะครับท่านผู้ชมพอดีมือเลยนะครับนี่ ดูนะครับลองกดดู ดูดิท่านผู้ชมสบายมากเลยนะครับตอนนี้ นี่ เห็นไหมครับตั้งได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะตั้งได้นะครับประมาณนี้ เห็นนะ นี่ ใช้งานได้ตามปกติ ก็เดี๋ยวผมลองเจาะเหล็กเลยนะครับ นี่นะครับลองเจาะเลยท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ไหม สบายมากเลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ ครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการดัดแปลงแบตเตอรี่ของสว่านแบตนะครับท่านผู้ชมนี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ นี่ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะอยากถามนะครับว่าแบตเตอรี่18650เนี่ยจะหาซื้อได้ที่ไหนหรือว่าจะหาได้อย่างไรนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมผมสั่งซื้อในเพจออนไลน์นะครับแล้วก็บางส่วนก็จะแกะในอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นหลอดไฟโซลาร์เซลล์หลอดไฟ LED หรือว่าหลอดพัดลมตัวเล็กๆนะครับที่ใช้ไฟ DC ไฟกระแสตรงนั่นเอง หรืออาจจะมีใน แบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กท่านผู้ชมนะครับที่มันเก่าเสื่อมสภาพนี่นะ ในแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมี 6-8 ก้อนนะครับมันจะเสียไปประมาณ 3-4 ก้อนนะครับ แล้วเราแกะมาเช็คเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ 2-3 ก้อนเลยท่านผู้ชมนะครับโอเคนะทีนี้ท่านผู้ชมถ้าสั่งซื้อในเพจออนไลน์ก็ได้นะครับตรงนี้ มันเป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับที่ผมสั่งซื้อมานะครับนี่นะเป็นแบตเตอรี่ของยี่ห้อเลยนะครับแล้วก็คุณภาพดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ร้านที่เขาขายเนี่ยนะครับเขาก็จะผ่านเครื่อง test นะครับว่าตรงนี้นะครับ มีความจุกระแสที่เท่าไหร่นี่ท่านผู้ชมนะครับนี่ แต่ถ้าเป็นถ่านของใหม่เนี่ย ก้อนหนึ่งก็ตกประมาณ200กว่าบาทเลยนะท่านผู้ชมแล้วแต่ยี่ห้อและแต่ความจุนั่นเองตรงนี้ท่านผู้ชมจะซื้อใหม่เนี่ยก็ต้องเช็คข้อมูลหรือว่า ให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าบางรุ่นบางถ่านบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะบอกสเปคบางทีนะครับบอกเป็น 8,000 9,000 มิลลิแอมป์เนี่ย มันสเปคค่อนข้างเวอร์นะครับก็ต้องดูด้วยนั่นเองท่านผู้ชมนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ตรงคลิปนี้นะครับในคลิปนี้คือใครมีข้อสงสัย ตรงจุดไหนเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยหรือใครมีข้อแนะนำสามารถส่งความเห็นมาได้เลยนะครับยินดีนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ